สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเราจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้าแนวทางหวยฮานอยจากสูตรเม็ดเดียว วันจันทร์วันที่ สิบเก้า เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับวันที่ สิบเก้า วันจันทร์มื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับผล ฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่ สิบแปดนะให้เข้าตัวใดแบบใดเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของมื้อวานจ้า เด่นตัวเดียวจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่ง สำหรับผลเฉพาะกิจบน เจ็ดสามแปดล่างสี่สามผ่านไปจ้าสำหรับรอบพิเศษศูนย์สี่หนึ่งจับคู่เข้าไปที่หนึ่งสี่ มาตัวเน้นเต็มเต็มจ้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่ง มา สองตัวล่างพิเศษหาศูนย์ผ่านไปจ้าสำหรับรอบปกติ เก้าศูนย์สามล่างศูนย์เจ็ดอ่าผ่านไปเนาะสำหรับรอบ วี ไอ พี ก็ผ่านไปจ้าผลคือสี่สี่แปดล่างสี่ห้าโอ้โหเมื่อนี่สี่ไหลเนาะจ้าสี่ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยเนาะจ้าบ่มาแค่รอบปกติรอบเดียวเนาะจ้าอ่าโอเคจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าแนวทางของเรามาในรอบพิเศษตัวเน้นเต็มๆหนึ่งสี่สี่หนึ่งจ้าอ่าถ้าจับบ่โดนเลขไรกาสิอยู่ได้ประมาณนี้เนาะจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่สิบเก้ามื้อนี้แนวทางของเราสิเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้า ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้า ฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สอง เด่นตัวเดียวแขนแขนจ้าเด่นสองจับคู่มี สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ จับให้แปดคู่จ้า ตัดทิ้งไปสองคู่ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นอยู่ที่สองสี่ สองห้า สองศูนย์ สองแปดละกันจ้า แนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่สิบเก้ามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าสำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือลากยาวสี่น้อยเนาะจ้ารวมสี่น้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมักอยู่ในรอบใดอันนี้ก็ ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้าขอให้มาปังๆละกันจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเด่นขอให้มาตัวจอขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาติดตามเนาะจ้าถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนาะจ้าที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะถ้ายังบ่ได้ติดตามบ่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจากแอนจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้าสำสำหรับใส่หุ้นก็คือหุ้นนี่แค่อีแล้วก็หุ้นห้างเซ็งจ้า แนวทางลาวสตาร์ลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางฮานอยสองศูนย์แล้วก็แนวทาง รัฐบาลไทยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า